สวัสดีค่ะพบกับช่อง Channel วี วี on Tour นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีบ้านน็อคดาวน์ทรงโมเดิร์นมาฝากเพื่อนๆอีกหลังหนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะค่ะบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะขนาดความกว้างนะคะก็ อ่าแปดคูณหกนะคะแปดเมตรห้าสิบคูณหกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูรอบๆตัวบ้านกันเลยนะคะ ค่ะความสูงของตัวบ้านนะคะสูงที่แปดสิบเซนนะคะ นี่เลยเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านนะคะจะตีแบบแนวแป้นเกล็ดนะคะ โอเคค่ะพื้นที่อาจจะเดินยากนิดนึงนะคะ มีการย้อนแสงด้วย ค่ะตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านเลย ขึ้นยากจัง ขึ้นยังไงเนี่ย ค่ะตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบคูณสามนะคะ ค่ะก็จะมีพนักพิงสองพนักนะคะ บันไดยังไม่ทำนะคะนี่เลยตรงนี้ตรงบันไดยังไม่ทำนะคะ ตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะก็จะตีแบบแนวเรียบนะคะ แต่ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ค่ะ ประตูนะคะก็จะเป็นประตูแบบ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะแล้วนี่เป็นห้องรับแขกนะคะ ประตูก็จะลูกเล่นใส่กระจกสวยงามนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูสไลด์นะคะสไลด์ปิดเปิด ค่ะนี่เป็นห้องรับแขกนะคะเข้ามาแล้วเป็นห้องรับแขกนะคะก็จะกว้างอยู่ที่ อยู่ที่ อ่าห้าเมตรคูณสามนะคะ ห้าคูณสามนะคะ ค่ะเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่นะคะห้าเมตรคูณสามนะคะลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะก็จะตีแบบแนวเรียบนะคะ นี่เลย ค่ะหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างวีโก้นะคะทรงยาวๆนะคะ ใส่กระจก ค่ะหน้าต่างเป็นหน้าต่างวีโก้ทรงยาวนะคะลูกเล่นใส่กระจกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าภายในนะคะก็จะเป็นตีแบบแนวตั้งนะคะ ค่ะก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบประตูลูกบิดปิดเปิดนะคะ เป็นประตูทึบนะคะ ค่ะห้องนี้นะคะก็จะกว้างอยู่ที่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรนะคะ สี่เมตรคูณสามเมตรนะคะโอเคค่ะให้เพื่อนได้ชมนะคะ ค่ะหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างแบบบานบีโก้นะคะทรงยาว ค่ะ ค่ะห้องนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างทั้งหมดเจ็ดช่องนะคะช่องละหนึ่งบาน อ๋อขออภัยนะคะเจ็ดช่อง ค่ะ โอเคค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานภายในห้องนอนห้องนี้นะคะก็จะตีแบบแนวเรียบนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงนะคะ ตรงนี้เมื่อเราออกจากห้องห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกค่ะแล้วก็จะมีประตูตรงนี้นะคะเป็นประตูลูกบิดนะคะ นี่ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ค่ะห้องห้องนี้นะคะกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณสี่เมตรนะคะ นี่เลย สามเมตรคูณสี่เมตรนะคะหน้าต่างนะคะก็จะมีทั้งหมด หน้าต่างแปดช่องนะคะทั้งหมดช่องละหนึ่งบานนะคะ นี่เลยค่ะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะจะตีแบบแนวเรียบนะคะ แต่ค่ะห้องนอนห้องนี้กว้างอยู่ที่สามคูณสี่นะคะ ลักษณะการตีภายในนะคะจะตีแบบแนวตั้งนะคะ ค่ะถือว่าสวยงามมากๆนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปบ้านหลังนี้กันนะคะ ค่ะก็มีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกมีสองห้องนอนนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้กับช่อง อาร์ วี วี on Tour ด้วยนะคะจะได้เอาบ้าน แบบใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ